อุปกรณ์เด็กๆพร้อม โอเคคุณครูเริ่มบันทึกแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
แต่หนูยังไม่มีหลอดเลย
หนูยังไม่มีหลอดทำไมต้องใช้หลอดด้วยลูก บางทีไม่ต้องใช้ก็ได้นะอ่ะพร้อมนะคะอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะก็คือ แก้วค่ะแก้วพลาสติกนะคะไหนหยิบโชว์ขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะทุกคนนำมาเหมือนกันไหมเอ่ย
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้ค่ะ
ที่คุณครูเลือกใช้แก้วพลาสติกแบบใสเพราะว่าจะได้มองเห็นการทดลองนะคะ ที่คุณครูบอกไว้ก็คือสามแก้วนะคะ แต่เราสามารถเอาเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะโอ้ไม่เห็นค่ะต้องถอยหลังมาหน่อย อ่ะจากนั้นนะคะอุปกรณ์ต่อไปสีค่ะสีผสมอาหาร
คุณครูไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่ถ้าไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวดูคุณครูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะทำนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้หนูค่ะ
ค่ะคุณครูนะคะก็จะมีสามสีก็มีสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีแดงนะคะแล้วก็ สีเหลืองค่ะ ที่ครูเลือกใช้สามสีเพราะว่าเป็นแม่สีนะคะแม่สีจะมีทั้งหมดสามสีค่ะสีน้ำเงินนะคะแดงแล้วก็เหลืองนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นกระดาษเช็ดชู่ค่ะ กระดาษเช็ดชู่แบบนี้แล้วก็มีน้ำด้วยคุณครูลืมบอกให้น้ำมาแต่เด็กๆเตรียมมาอยู่ใช่ไหมคะ น้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำการทดลองน้ำเดินได้น้ำจะเดินได้อย่างไรนะ
ครูคะแม่เดี๋ยวแม่เตรียมให้หนู
อ่าได้ค่ะคุณครูฟ้านะคะขอถามน้อง เดี๋ยวดูก่อนนะถามใครดีนะอยากอยากรู้ว่าน้ำเดินได้อย่างไร ขอถามน้องนานาแล้วกันนะคะน้องนานาค่ะ น้ำน้องนานาคิดว่าน้ำจะเดินอย่างจะเดินได้อย่างไรคะ จะเดินจากแก้วเนี้ยไปอีกแก้วหนึ่งได้ยังไงคะ
แก้วนี้ไปอย่างนี้ได้ยังไง
สันนิษฐานค่ะให้สันนิษฐานดู
สันนิษฐานสันนิษฐาน
ใช่หนูคิดว่า
สมมติว่าอะไร
เดาสิลูกว่ามันจะเดินได้ยังไงอ่ะจากแก้วหนึ่งไปอีกแก้วหนึ่งอะค่ะ หนูว่าน้ำมันจะเดินไปยังไงคะ
ยังไงบอกคุณครูสิ
น้องนานาคิดว่าจะเดินไปยังไงคะ
ค่ะ
อะไรอะไรนะคะ
ค่ะ
ผ่านหลอดใช่ไหม
อ๋อคิดว่าผ่านหลอดใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าจริงหรือเปล่าเอาอีกสักหนึ่งคนนะคะ น้องพุทธแล้วกันน้องพุทธคะ น้องพุทธคิดว่าน้ำจะเดินทางยังไงคะ
ผมค่ะ
ยังไง บอกคุณครูสิ
เขาจะเดินได้ยังไงคะน้ำ จากที่เขาอยู่เฉยๆในแก้วอย่างเงี้ยเขาจะเดินไปอีกแก้วหนึ่งได้ยังไงคะ
เทออก
อ๋อใช้การเทออกอ๋อ เป็นความคิดที่ที่น่าสนใจ น่าสนใจ
ว่า
คล้ายๆกับใช้หลอด
ก็เทออกเทออก
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนะคะ เราจะเทน้ำลงไปในแก้วนะคะ เทน้ำลงไป ไปหยิบ สิ่งต่างๆออกไปก่อนนะคะที่มันบังๆอันนี้เราอยู่ เด็กๆค่อยๆนะคะเทน้ำลงไปนะคะ เกือบที่จะเต็มแก้วเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย
มองเห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่ใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะครูฟ้าเทเกือบเต็มแก้วเลย
โอ้เด็กๆเก่งมากเลย
อุ้ยเก่งมากค่ะ จริงค่ะน้องปูเทน้ำด้วยตัวเองไม่หกด้วยอ่ะเก่งมาก เยี่ยม อีกหน่อยค่ะอีกหน่อยอีกหน่อยเอาเยอะๆ
น้องพุทธเทน้ำเยอะๆเลยลูก
อีกหน่อยนิดนึง ถ้าเราเทถ้าเราเทน้ำเยอะเราจะเห็นว่าน้ำมาเดินเร็วเร็วกว่าเทน้ำน้อยนะคะ
เก่งกว่าคุณทาแป้ง
โอ้ยสุดยอดเลย อ้าวน้ำหมดแก้วไปแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเติมเพิ่มได้นะคะน้องพุทธ <laughs> อ่าน้องสิงหา น้องสิงหาครูฟ้ามองไม่เห็นแก้วน้องสิงหาเลยอ่ะ น้องสิงหาต้องหักกล้องลงนิดนึงอ้อเยี่ยมมาก ใช่ค่ะเติมน้ำเข้าไปนะคะสองแก้วก่อนนะแค่สองแก้วนะไม่ใช่สามแก้วนะเติมน้ำแค่สองแก้ว อ๋อโอเค แค่สองแก้วนะคะแก้วนี้ให้ว่างไว้ค่ะเอามาวางไว้อยู่กึ่งกลางระหว่างน้ำสองแก้ว เพราะเราจะดูการเดินทางไงเราอยากรู้ว่าน้ำเนี่ยจะเดินทางมาใส่ในแก้วที่ไม่มีน้ำได้อย่างไรนะคะ แต่เราต้องใส่สีผสมอาหารก่อน คุณครูเลือกใช้สีน้ำเงินละกันเพราะว่าครูฟ้าชื่อฟ้าก็เลยชอบสีอะไรที่ออกฟ้านะคะ เด็กๆจะเลือกใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะใช้การเทลงไปก็ได้แต่คุณครูจะใช้หลอดหยดนะคะ dropper ในการหยดลงไป คนสักหน่อยนะคะ ใส่น้ำแค่สองแก้วนะคะแก้วอีกแก้วหนึ่งให้ว่างไว้แล้ววางไว้ตรงกลางระหว่างน้ำสองแก้ว
โอเค
ส่วนอีกแก้วหนึ่งฟ้าเลือกใช้สีเหลืองละกันฟ้าชอบสีเหลืองมันสว่างสดใสดีนะคะ
เด็กๆสามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คนที่เป็นแบบผงอ่ะต้องคนหน่อยนะคะให้มันละลาย
นี้
ครูฟ้าแก้วแรกเอาสีอะไร
อ๋อครูฟ้าเลือกใช้สีน้ำเงินค่ะแต่ว่ามันเข้มมากเลยมองคล้ายๆสีดำแต่จริงๆแล้วมัน
อ่าสีน้ำเงินสิง
ต่อต่อแล้วไม่ต้องคนมันรู้หรอก
ของน้องโมนาคล้ายๆคุณฟ้าเลยมี ด้วย
ตาดิเป็นดีๆนะเสื้อผ้าเลอะนะ
เอาเอา
ถ่ายแล้ว
เหนียวออกแล้วนะ ฉันไม่ออกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดำเอง
โอเคปิดก่อนปิดก่อน
นี่ฟ้า
ปิดก่อน
ครูฟ้าต้องครูฟ้าต้องเทน้อยเดียวอ่ะ
ก็ถูกแล้วไง
แต่ไม่
ครูใช้เลือกครูฟ้าเลือกใช้สีน้ำเงินกับสีเหลือง
โอ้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 เป็นน้ำเขียวกับน้ำแดงเลย
โอ้ยสีสวยมากเลยค่ะน้องชะเอม ของน้องชะเอมสวยมากค่ะ เป็นสีเขียวกับสีแดง อ่ะทุกคนได้น้ำเหมือนคุณครูแล้วเนาะจะมีแก้วเปล่าอยู่หนึ่งใบอยู่ตรงกลางแล้วจากนั้นเราจะนี่เราจะใช้กระดาษทิชชู่ในการเป็นสะพานเชื่อมให้น้ำมันเดินทางผ่านกระดาษทิชชู่นั่นเอง ใครที่บอกว่าเทผิดนะคะที่บอกใช้หลอดผิดนะคะเพราะว่าครูฟ้าจะใช้กระดาษเช็ดชู่ค่ะในการเป็นสะพานเชื่อมนะคะ ครูฟ้านะคะเอาออกมาทั้งหมดอย่างนี้ยาวสี่ประมาณสามท่อนนะคะท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สาม พับค่ะพับครึ่ง
อ๋อครูฟ้าสอนวิธีก็เคยสอนวิธีการพับไปแล้วใช่ไหมคะแบบพับผ้า
ใช่ค่ะสอนวิธีพับผ้าไปแล้วก็คือจับมุมด้านหนึ่งนะคะมาประกบอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะได้แบบนี้
อุ้ย น้องโมนาเด็กๆพับเก่ง
เฮ้ยเด็กๆพับเก่งมากเลย
ไม่โอนไม่คน
มาก
จากนั้นนะคะเด็กๆก็พับครึ่งอีกค่ะพับลงมาอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้
ครับลงมาอันนี้อันนี้ลงมา
ใช่ค่ะพับครึ่งอีกค่ะ ได้ไหมเอ่ย
โอ้เก่งมากน้องสตางค์เก่งมาก
ใช่เก่งมากค่ะสตางค์เก่งมากลูกแล้วก็พับครึ่งลงมาอีกค่ะ
อืมแป๊บนึง
พับขึ้นมาอีก
พับครึ่งอีกรอบนึงค่ะสตางค์พับครึ่งลงมาอีกค่ะ ก็จะได้
ครับตู้
แท่งยาวๆแบบนี้นะคะเหมือนไม้บรรทัดเลยแล้วเราก็ทำเป็นโค้งๆนะคะ
โอ้
เอาไปจุ่มค่ะจุ่มที่สีแรกก่อนเลยครูฟ้าจุ่มที่สีน้ำเงิน จากนั้นครูฟ้าก็เอามาใส่ไว้ในแก้วเปล่าอันนี้ โอ้ยตายแล้วสีครูฟ้ากำลังเดินทางมาแล้ว
คน
ของเด็กๆล่ะเดินทางเหมือนคุณครูไหมอ่ะ เอ้ยมหัศจรรย์มากอยู่ๆมันก็เดินทางนะคะค่อยๆเคลื่อนมาแล้วค่ะเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
นะ
เอาเอากระดาษพับลงไปกว่านี้หน่อยค่ะใช่ค่ะต้องทำให้เป็นตัว
อุ้ยอุ้ย
U อ่ะตัว U เอาให้ลงมาถึงข้างล่างแก้วแบบครูฟ้าเลยอ่ะใช่ค่ะอย่างนั้นค่ะยาวๆไว้นะคะมันจะเดินทาง มาเรื่อยๆจนสุดสุดของปลายกระดาษทิชชู่เลยนะคะเห็นไหมคุณครูแป๊บเดียวเองคุณครูมาถึงครึ่งแผ่นแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
อุ้ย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 โอ้ยคนนี้เดินเร็วมากของน้องโมนาเดินเร็วมาก อุ้ยเดินเร็วมากน้อง ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกอีกอันหนึ่งนะคะสามท่อนเหมือนเดิมค่ะ ฉีกกระดาษมาความยาวประมาณสามท่อนเหมือนเดิม
พับเหมือนเดิมเลยค่ะเด็ก
แล้วก็พับเหมือนเดิมค่ะพับครึ่ง
เขียนให้
ครึ่งนะครึ่งเลยหนูพับข้างไงพับครึ่ง
ใช่ใช่ค่ะพับครึ่งเหมือนพับผ้านะคะไป
ครึ่ง
เป็นยาวคุณ
ๆอุ้ยอืม
อ่า ใช่ แล้วก็พับอีกต่อหนึ่ง
ได้ทำ
อ่าแล้วก็พับตัวขวางพับแนวยาว
แดงในการ
อ่า
นะคะ
แล้วก็พับอีกทีหนึ่งลูก อ่าถูกต้อง
พับครึ่งเหมือนเดิมแล้วก็พับ
เอาดูดิอ่ะพอลูก
เหมือนเดิม ให้กลายเป็นแท่งไม้บรรทัด
เป็นสีเหลือง
เออมาแล้วเห็นไหมของแม่ดา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูก่อน
นี่มันจะ
แม่ดาเปิดกล้องใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้แล้ว
โอเคโอเควางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมา
แต่มันไม่มา
ถ้ายังไม่มา
ขอดูอันนี้หน่อย
ค่ะ
ไม่ต้องไปแล้วไม่ได้
ไม่ไม่เนี่ย หนูไม่ หนูจะอันนี้
เอาแม่ดาไม่ไปถูกไปที่โลก
คุณครูฟ้าสีฟ้าหนูเดินมาแล้ว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคนไหนเดินแล้วแสดงว่าทำสะพานดีค่ะสะพานไม่ขาดนะคะเดินน้ำไม่เดินได้นะคะ
ลองดูว่าเดินเอ็มเดินแล้ว
อะไรอ่ะ
เดินแล้วของสิงหาเดินแล้ว
เดินแล้วใช่ไหม
ทำเลยลูกหย่อนหย่อนเลยหย่อนเลย หย่อนหย่อนหย่อนเป็นตัวยูทำเป็นตัวยูก่อน
อันนี้
ตัวยูอ่านะใส่เลยลูก ใส่เลย
ไม่จับได้แล้ว
ที่สีนี้ก็เดินมาแล้วโอ้สี
โอ้โห
ใช่ใช่ปล่อย
ฟ้าเดินมา
แล้ว
ปล่อยปล่อยลูก
แล้ว
นี่เดินแล้วครูฟ้าหนูมันเดินแล้ว
อันไหนไหน
นี่กับอันนี้
เป็น
แม่ผมเดินมาแล้วอ่ะ
แล้วของฟอยของฟอยเดินยังดูดิ
ฟอยเดินยัง
ถามฟอยของฟอยเดินยังถามฟอยก่อน
ของฟอยเดินหรือยัง
เพื่อนลุ้นกันมากเลยว่า
มันก็ไหล
เออเดี๋ยวมันจะไหลเองเห็นไหม มันจะหยดแล้วเห็นไหมมันจะหยดแล้ว
โอ้อันนี้สีฟ้าเริ่มเดินทางแล้วอันนี้อันนี้ก็เริ่มเดิน
เดี๋ยวไปจับมันเดี๋ยวสะพานขาด
ของน้องเฮเซลเดินแบบพุ่มไปหมดแล้วค่ะทั้งสะพานกระดาษเลยค่ะ ในขอโทษนะคะน้องเฮเซลเลือกใช้สีอะไรลูก
แล้วสีแดงเดินมาในแก้วแล้วค่ะ
เขียวกับสี
ยังไหนแซงกันไหนไหนแซง
มันกำลังเดินอยู่แป๊บนึง
ไม่แล้ว
หยดยังหยดแล้วเออหยดแล้วหยดแล้ว
หกหรอก
อันนี้ของน้องเซนสิคะ
ของ
กระดาษมันยาวไป
เขาใส่สิ่งเราจะพับหนักไปวะ มันละเดินช้าจัง
นี่ไงสีฟ้าเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้ว
อ๋อเหรอ
ของเชอเอ็มเห็นชัดมากเลย
มันกำลังจะหยุดแล้ว
แต่แล้วสีโอ้สีนี้กำลังจะหยดเหมือนกัน
สี
เห็นเปล่า
นี้ผสมสีนี้มันจะกลายเป็นสีสีน้ำเงิน
โอ้ชาเอฟ ผมกดทับไปเลยอะ
ของเอ็มไหลแล้วสิ
เชอเอ็มไหลแล้ว ไอเจมดูได้นะดูของเพื่อนสิไอเจม
กำลังกำลัง
เพื่อนไหลแล้ว
สีแดงนี่
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลอะสิงหาเดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเสื้อผ้า
ลองกัน
ล่าง นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เพราะเราทำช้ากว่าเขาไง
ดูดูดู
ดูมือดิ เดี๋ยวที่กางเกงกางเกงเลอะเนี่ย
มาแล้ว เด็กๆคะ สรุปการทดลองให้เด็กๆฟังก่อนนะ
มันมาหากันด้วย
ที่น้ำนะคะสามารถเดินมาหากันได้แบบนี้ก็เพราะว่านี่เลยค่ะเรามีกระเช้านะคะเป็นตัวกลางในการพาน้ำเดินมา
ชู่
โอ้ยยังไม่จะหยดไปสักที
ได้
ใจเย็นๆเดี๋ยวปรับปรุงให้
มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ
กำลังจะหยดนี่ไงแป๊บนึง
นั่น
มันก็มี
แล้ว
เป็นเส้นใย
ขาดมันขาด
ทำให้น้ำเคลื่อนผ่านได้ค่ะ
โอ้โหสีเหลืองนี่
น้ำ
นี่ไงสีเหลืองกำลังจะหยดเห็นไหมมันเต็มแล้วเนี่ยเต็มเต็มเต็มไปแล้ว
ดู
ก็สีแดงดีกว่าแม่แก้วนึงเนี่ย
สี อะไรเอ่ย
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหมเอ่ย
ให้ยายทำสีนี่ให้อ่ะ ไปทำสีเหลืองอ่ะ
โอเคค่ะ
ไปบีบสี
เนาะเดี๋ยวเด็กๆเก็บอุปกรณ์กันก่อนนะคะเดี๋ยวจะ
หยดแล้วยังหยดแล้ว
ต่อไป
เข้ามา
ฟ้าลืมวันนี้เรามีเฉลยใบงานผสมสีด้วยนี่
ไอเป็นสีเขียวแน่
เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้ว
เนี่ยเป็นสีเขียวจริงด้วยเป็นสีเขียว
เอ๊ะทำเก็บอุปกรณ์ก่อนเร็วๆเฉลยเดี๋ยวค่อยมาทำเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหมสีเขียว
ใส่
ครับครับสิ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช้
ขอบคุณขอบคุณ
แล้ว
ไม่ใช้ไม่ใช้เดี๋ยวมันเลอะมันเลอะ
อุ้ยยังไงเริ่มเดินแล้ว
มามามานี่
สีเขียวนะเห็นไหมเป็นสีเขียวนะเห็นไหม
มากับกับ
ถ้าเหมือนเพื่อนเราเห็นทำไมจะไม่เห็น
เห็นไหมเดี๋ยวป้าเก็บก่อนนะ
เพราะว่าอะไร
คุณครูให้เก็บเดี๋ยวจะเรียนต่อนะ
ไปก่อนนะคะ
ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวโดนมันนะ
โอเคหนูจะล้างมือ
นะ นะนะ
เดี๋ยวไม่กลับมาดู มีเรียนต่อก่อนมันต้องใช้เวลาเดินมั้ง
มือก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ
แล้วสิล้างมือก่อนมาเร็ว
อุ้ยหนูไม่เลอะ
เร็วไหม
ไม่เลอะ
โอเค
ถูกต้องค่ะ ถ้าถ้า ถ้าถ้าหมดเวลาเรียนแล้วขอเล่นได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันก่อนนะเด็กๆเป็นใบงานการผสมสีเด็กๆเตรียมมาหรือยังคะลูก ใบผสมสี กลมๆอะค่ะ
คือร้องให้มันเต็มก่อน
แบบนี้นี่
อ๋อนี่เราทำเสร็จแล้วนี่
มีคนทำเสร็จไปแล้วเหรอคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบงานวงกลมๆนะคะวงกลมๆสามวงนะคะ วงหนึ่งบวกกลมสองเท่ากับกลมสามแบบนี้ นี่หาซูมให้ดูชัดๆ อย่างนี้นะคะเป็นงานอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อุ้ยดีจังเลยมีคนยังไม่ได้ทำตั้งหลายคนอ่าเดี๋ยวมาดูกันที่กลมแรกนะคะ
ทำไม่ถูก
เก็บอุปกรณ์กันไปหมดแล้วหรือยังเอ่ย ยังเนาะ กลมแรกนะคะ
แตกแล้วอ่ะ
ไว้ก่อนเออ
กลมแรกเขาบอกว่า สีแดงค่ะสีแดง
โอ้ย เก๋าอ่ะ
ให้เด็กระบายสีแดงลงไปนะคะสีแดง
ไม่ได้มันเก๋าว่ะ
เด็กๆใช้สีไม้ในการระบายค่ะใช้สีไม้
บอกสีด้วย
สิ่งนั้นเรียนตรงนี้ขยับตรงนี้แหละแล้วเราถึงจะได้ดูนี้แบบว่า
คุณครูฟ้าจะ advance ไปกว่านั้นคือคุณครู นะคะ
นี่เสียงเสียงตรงนี้โอเค มาจะได้เห็นด้วยไปอ่ะ
มันต้อง
ทาสีแดงก่อน
ใช่ค่ะช่องแรกสีแดงค่ะ
ทาสีแดงก่อน
เอไม่มีใบงานนี้แต่ทำเสร็จไปหมดแล้ว
ค่ะ
ใช้สีน้ำเหรอคะหนูทำเสร็จแล้ว
อ๋อ เด็กๆใช้
ค่ะ
ใช้สีไม้ก็ได้แต่ว่าคุณครูฟ้าจะใช้สีผสม
ไม่ยับแบบนี้เนี่ย ผมพุทธเนี่ย
สีแดงนะคะทาสีแดงลงไปก่อน สีดิวสีดิวเสร็จแล้วสีแดง
เนอะ เออส่งส่งไปแล้วทำไงไม่ต้องทำใหม่ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้าส่งไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะคุณฟ้าก็ได้รับไปบางแต่ละคนค่ะที่ส่งมาไม่เป็นไรนะคะก็ให้ดูไปกับเพื่อนๆก่อนได้ค่ะ
อ่า
ช่องที่สองนะคะเขาบอกว่าสีเหลืองค่ะเด็กๆระบายสีเหลืองลงไปนะคะ สีเหลือง เด็กๆใช้ ใช้สีไม้ลูก เพราะว่าเด็กๆจะถนัดกว่านะคะครูฟ้าจะใช้สีผสมอาหาร
อะไรมันกล้องเหรอ หนูปิดเสียง
หรือว่ามัน
หนูปิดเสียงในคอมหนูแล้วนะ
แบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาผสมสีกัน สีแดงผสมกับสีเหลืองและเอ่ย
สีส้มครับ
เก่งมากค่ะ เราก็ตาม ส้ม
คุณครูฟ้าเมื่อกี้เสียงครูฟ้าสะท้อน
ใช่ค่ะพอดีว่าคุณครูเปิดคอมพิวเตอร์หลายเครื่องไปด้วยกันค่ะ นี่เป็นสีส้มแล้วครูฟ้าเอาสีผสมอาหารสีแดงกับสีผสมอาหารสีเหลืองมาผสมกันนะคะก็เลยกลายเป็นสีส้ม เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหม ถ้าเด็กๆใช้สีไม้นะคะมันจะผสมกันไม่ได้เด็กๆก็ต้อง
เปลี่ยนสี
ระบายใช่เด็กๆก็ใช้สีส้มระบายเลย ทำไมมาสะท้อนนะคุณหญิง
ผู้หญิงปิดเสียงแล้วนะ
อืม อ๋อ โอเคนะคะต่อไปนะคะวงกลมวงข้างล่างนะคะวงกลมวงแรกบอกว่าสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะทาด้วยสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆก็เลือกถ้าเด็กๆเลือกใช้สีไม้ก็เอาสีไม้สีน้ำเงินนะคะ ระบายลงไปเลย ใช้สีไม้สีน้ำเงินระบายลงไป แต่ครูฟ้าเลือกใช้สีผสมอาหารในการระบายนะคะ แบบนี้ ที่เดียว แล้ววงกลมวงที่สองก็คือสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะเด็กๆก็ระบายด้วยสีเหลืองนะคะ ระบายด้วยสีเหลืองเลย มีคนเสร็จแล้วใช่หรือไม่ ตอนนี้คุณครูทำไปพร้อมๆกับคนที่ยังไม่เสร็จนะคะ สีเหลือง สีเหลืองคุณครูแอบเปลี่ยนสีนิดๆเพราะว่าไปโดนสีแดงนะคะ สีน้ำเงินบวกสีเหลืองเป็นสีอะไรคะใครตอบได้
สีเขียวครับ
เยี่ยมเก่งมากค่ะ very good ความจำดีมาก เด็กๆก็เลือกระบายสีเขียวลงไปเลย
ครูคะถอดเอฟเฟกต์ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เพราะว่ามันมองเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวถอดเอฟเฟกต์ให้นะคะ มันมองเห็นไม่ชัด แต่ที่จริงแล้วคุณครูไม่ได้ใส่นะคอมมันใส่ด้วยตัวมันเองอะเด็กๆน่าจะ
อ๋อเหรอ
คอมโรงเรียนล้วนอ้าวหายไปเลยทีนี้ อ่าโอเค ดูครูหญิงทำให้ดูนะ เยี่ยมค่ะครูหญิง วงกลมวงแรกของแถวที่สามครูหญิงระบายสีแดงนะคะเพราะว่ามันเป็นสีแดงเด็กๆเริ่มระบายสีแดงลงไป วงกลมวงแรกของแถวที่สามสีแดง แล้วก็วงกลมวงที่สองของแถวที่สามสีน้ำเงิน สีแดงบวกกับสีน้ำเงินเป็นสีอะไรเอ่ย ใครตอบได้
สีม่วงครับ
ว้าว เก่งมากน้องทารา โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เห็นไหมสามสีเนี่ยเราสามารถผสมได้สีแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกตั้งสามสีเนี่ยน่ะสีแดงผสมกับสีเหลืองเป็นสีส้ม สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองเป็นสีเขียว สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเป็นสีม่วงนะคะ เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมทีนี้เด็กๆมาดูข้างล่าง ข้างล่างที่เป็นรูปแอปเปิ้ลกล้วยแล้วก็ส้มแอปเปิ้ลสีอะไรเอ่ยแอปเปิ้ลที่สโนไวท์
สีแดงสีแดงครับ
ใช่แอปเปิ้ลที่สโนไวท์กินเข้าไปนะคะเป็นสีแดงค่ะเราก็ระบายสีแดงลงไปนะคะ จากนั้นกล้วยค่ะกล้วยหอม
สี
กล้วย
เวลา
เหลืองสีเหลือง
หอม ค่ะกล้วยหอมมีสีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
เราก็จะระบายกล้วยลงไป
ครูคะมีของเล่นใหม่ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทันเหรอคะคุณครูเร็วไปเหรอคะหรือยังไง
เป็น สีส้มค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสีแดงผสมกับสีเหลืองเป็นสีส้มนะคะดังนั้นนะคะแอปเปิลสีแดงผสมกับกล้วยสีเหลืองก็จะได้ผลส้มสีส้มนะคะ
คุณครูตัดกับสีอื่นค่ะ
คุณครูฟังค่ะพ่อพ่อหนูเพิ่งหา หาใบงานให้หนูเจอหนูหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สีแดง
ใช่ค่ะคุณหญิงเลื่อนไปข้างบนให้น้องเซลดูการ
ใบสีแดงใช่ไหม
อ่าอย่างเงี้ยค่ะน้องเทเซลข้างบนสีแดงนะคะบวก
เอ๊ะทำส่งไปแล้วค่ะคุณฟ้า
ค่ะคนที่ส่งไปแล้วคุณครูก็ได้รับได้ได้รับรายงานมาอยู่นะคะแล้วคุณครูก็จัดการตรวจให้แล้วนะคะ
นี่เป็นสีชมพูเหรอสตรอเบอรี่
ค่ะต่อไปค่ะเด็กๆสตรอเบอรี่เราสตรอเบอรี่
สีแดงค่ะสตรอเบอรี่สีแดงค่ะ
เก่งมากสตรอเบอรี่สีแดงสตรอเบอรี่สีแดงผสมกับหยดน้ำหยดน้ำสีอะไรเอ่ย
สีน้ำเงิน
ใช่หยดน้ำสีน้ำเงินอุ้ยเก่งจังเลยใครตอบเมื่อกี้น้องไอดีเหรอผสมกับหยดน้ำสีน้ำเงินสีสีแดงบวกกับสีน้ำเงินเป็นสี
ม่วงครับ
เย้เก่งมากค่ะอ่าก็จะกลายเป็นสตรอเบอรี่สีแดงบวกกับหยดน้ำสีน้ำเงินกลายเป็นองุ่นสีม่วงนะคะ
สีโปสเตอร์สีน้ำเหรอนี่ของครูของเราใช้ผสม
ใช่ ของคุณครูไม่ได้ใช้สีน้ำคุณครูใช้สีผสมอาหารค่ะ
กูจะที่ผสมอาหารเห็นไหม
ใช่คุณครูคุณครูเตรียมพู่กันมาด้วยแล้วก็คุณครูก็ใช้สีผสมอาหารในการระบาย มันก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เอาไม่เรียนมันจะเป็นสักที
อ่าคนไหนเสร็จแล้วบ้างเอ่ย
แต่ตอนนี้มันเป็นสีเขียว
ถ้าเสร็จแล้วจะให้เก็บอุปกรณ์แล้วนะคะ เตรียมรอเรียนกับ teacher นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ข้างบนให้สวยงามด้วยนะ
ตามมาตัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มีตามรอยปะด้วยนะเออสวยงามมาก ระบายออกมาแล้ว
หนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเยี่ยมค่ะ คนที่เสร็จแล้วเก่งมากค่ะทำงานเร็วดีมาก ถ้าเด็กมาโรงเรียนเด็กๆก็ต้องทำให้เสร็จไป
คุณครูครับ
ทำคุณครูเหมือนกันนะคะ อะไร
คุณครูครับ
ครับ
ดูครับ
เขาโชว์งานอยู่ใช่ไหมไหน ขอดูหน่อย ใคร
หนูรักครูนะ
มีคนโชว์งานใช่ไหมลูก อ๋อ น้องพุธโอ้น้องพุธระบายสีกันแล้ว
เออ
ว้าวน้องพุธเลือกใช้
คุณครู ครับ
น้องพุธใช้สีไม้เนาะ นี
คุณ
่
ครับ
สวยงามมาก เขามีการระบายใบองุ่นเป็นสีเขียวด้วยนะ ดูสิ ระบายเสมือนจริง สตรอเบอรี่เขาก็มีระบายขั้วมันเป็นสีเขียวด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ คุณฟ้ากินเวลาของ teacher ไปนานแล้วต้องขอโทษด้วยนะคะ I'm so sorry teacher
เด็กๆค่ะเด็กๆไปพักเบรกไปเข้าห้องน้ำเก็บอุปกรณ์ให้เรียบให้เรียบร้อยได้เลยนะลูก
ใช่ค่ะ เด็กๆไปเก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะ
Okay, go to the toilet.
ใช่ดูสต็อปเป็นของ
Oh, not working. No.
คุยกับ teacher ไหมกดนะ
Okay.